ห yeah. ลบตัวนู้นมาเจอตัวนี้กูเจอตัวละคลรี่วะเนี่ย mang mông cái gì ở các cụ thua ta ba mới lắp mưa đi Master, it's in the The natural path to my purpose. I respect trees as obstacles for their well being, not my. Stay the course! Grandal! Feel the power of the first days! I like this course. The light advances. Not in the name of one grip The sky moves behind us. I'll never tire. Yes. Of course. With light goes life. Ah, too many the here like not quite in the end you know monkey i can't be stopped samandeng to look at me let's change the horizon ขูดมาแล้วนะเว้ยเรียแต่มันดูดเลือด <I S 1> แตบบ่ว่าศีรษะส,สัตว์ Oh, the light advances. Uh, Let me punch them. I don't like your eyes. I can't yeah, be stopped. structures are fortified. Yeah, I mean they're Of course. The enemy attacks your bottom tower. Yeah. Don't waste the day. Some immortal's treasure. Step into the light. Follow the sun. Bottom. A barbaric trap. But we do what we must. Bottom, tower bottom tower. is under attack. Darkness please before me. I am needed. The enemy attacks your bottom tower. Nope. On my back. I will Be not, not falter. Gang okay, gin. anh king? bottom tower is gone. ạ? Oh, <coughs> à. <coughs> oh, yeah. <coughs> okay, <thế này> จะถามริงเยอะเวลาปิกมาเจอในปุมสู้เลนไม่ได้ <Ch im! S 1> เเองดูเเก่ว่าแลร่อนอะตลกของกูเรื่อยเพื่อนมึงเคยเจอแนกนสี่ป่ะนะเจอเรนีโกะหรือหนกวันสู้เนีโกไม่ได้อยู่แล้วไม่ได้อยู่แล้วอรือเปล่าวะ

It's okay, bro. I could cover the cosmo. Let's change the horizon. I'll <coughs> join with my uh, damn. Get yeah, my video. End, I'm playing play Why do they always choose the hammer? Get um, my opinion. I like this course. Don't make me come Wait, he are here. <laughs> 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 i here? been not Sunward. Not now. Don't ตลกมึไอ้แต่ไอเออคุตลกกับมึงเหรอไอ้ย่าไอ้ย่าหนักมันขึ้นไอ้ย่าอันนั้นจริงวะหนักคนไทยแน่เลยวะไอ้ยหากับมึงดูอยู่หัใจเย็นเพื่อนมันไม่ได้แย่ขนาดนั้น่อนนวัดูู้้ก่ออย่างที่ก่อนก็เบาเลยคุณสียพูดใหม่ดิเพื่อนรูปหน้าก่อนหนึ่งทีขอหนกอ่ะ It's okay, Neck. It's okay, bro. Yes. Your bottom tower is on. Don't make me come after you. Yes. Not ready. It's not possible. I love it. wow. wow. บ้าปะเนี่ยถามว่ามึงบ้าเปล่าดูดิดไงลาลำพอน เอียกลัวหนาดแนกจริงไอ้สัตว์เฮียร์ฮ่อนทำไรที่ใหม่พี่แนกไม่ใช่รถเกาะเลยสัตว์ือเหรียญไม่ใช่เหรียญเลยเพรกคุณให้เปลดเฮียไม่ได้มีไวให้อยเพื่อความขลังไ้สัตว์ ตลกเหรอ <c oughs> ตลกนิดนึงแวะมันตลกนิดนึงตลกเหรออยากแวมะมาตลวยอ๋อท่านนั้นรีบออกพีเดีเลยวะไอ้แยาา่ <c oughs> พลาดขึ้นไปโซนชักโป้แม่งให้หมดตลกเข้าไปเถอะฝ <c oughs> ากดีเข้าไปเถอะเดี๋ยวก็แพ้อี๋อมาแล้ววะก็แพ้แล้วมาแล้วแคลรี่กูมอบ สิ่งที่รวงการที่สุดได้แล้วโซลาเคสโซบรคิวลัดจอนท่าแม่งเสือรแพ้อีกนะฉันโอดยันเซบือเลยสัตเพิ่มที่ไหมเอาพีทมาแน่จะเฮียกูเองไหวรวะไหนรู้เหมือนกันแน่กูมีอาทิตยอะ พอมันทักไอ้คนคนหนึ่งเดี๋ยวความมั่นใจมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละเด้ ชนะเกมจริงดิสาบานเลยเด้ยเอาติชิมตากูดีชนะไม่ได้เว้ยทำไมชนะฮ่ามไม่ชนะหรอกก็ดูกูไล่ลำดาบแพ็กมาดิเอ้ยตอนได b โบดูดิ อยได้เพื่อนอย่าได้ตัวน้อให้ลำดาบม,มาในหมดแบกวั่าเนี้ยไอ้ยแหน,แนกมันก็ทำเต็มที่ละอาจจะไม่ใช่ปีกแคลร่ก่นนอนนะดรอปดอกคิดโพสตัน กูว่างันแหละไม่ะไรหรอกมีแต่ยังไม่เจอตัวที่ใช่เยมัแปลงเไงหรอวะเ้ยโหเยอะกูสไลด์ตัวเข้ามาแยนต์ติดโอลฟ์กิ้งฉลาดอะไอ้เนี่ยโชคดีแล้ โอ้โหโอ้อายุยั่นจ so ังวะปั๊บปั๊บเล่นกับกัวปี่ชิโจอ้ยัยนี่ว่าไปได้ไกลเลยสัตว์เอ้ยน้ำมันหมดซะก่อนไฟฟ้าไม่พอเนี่ย โอ้ยันหิงบ้านแล้ววะพี่หมิงแน,น่นรัวๆ,ๆเลยวะไม่ชอบละพี่หมิงแน่รัวๆไวะอ๋อเนี่นๆๆออนแพ้บ้างหัดยินดีกัออบเขาซะบ้างหัดยินดีกับความสำเร็จของคนหนบ้างอ่ะ เฮีอะไม่เฟิ่อทีพีอะไรวะอ่านไม่ทันเมื่อกี้มันบอกอะไรกับแม่งวะมันขอนโทษเหรอไม่เป็นไรกูอเองนี่ชีโจโยพีอ่ะก็คิดตัวเองแล้วกันอะ่ะมงกุฎทองอะ่ะกูเป็นได้แค่ตัวสำรองของมันอะ่ะเฮียมึงแม่งฟักกิ้งแบกว่ะแนก24สองพันสี่ยันอีกสองพันห้า 25.